เวลา สามสิบห้า น ในอำเภอกันทราลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเกิดเหตุระเบิดรุนแรงขึ้นท่ามกลางความเงียบสงบในยามค่ำคืน พื้นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ราวกับว่ากำลังเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ สถานีบริการน้ำมัน พี ที ที ใกล้ชายแดนกลายเป็นเสาเพลิงขนาดมหึมาในชั่วพริบตา แรงอัดกระแทกมหาศาล เป่ากระจกโรงพยาบาลกันทรลักษณ์จนแตกละเอียดไปทั้งแถบ เสียงไซเรนดังระงมไปทั่วผสมปนเปกับเสียงกรีดร้องด้วยความตื่นตระหนกของผู้ป่วย
ช่วยด้วยหนีเร็ว ไปไป ไป เคลื่อนที่เร็ว
หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ ยี่สิบสาม
ระวังเคลื่อนที่ไปข้างหน้า
กระจายกำลังเข้าสู่พื้นที่สังหารทันที
กระจายกำลัง เข้าควบคุมพื้น
เกิดอะไรขึ้น
น่าแปลกที่เรดาร์ป้องกันภัยทางอากาศแอน
ทำไมไม่มีสัญญาณเลย
ทีพีเอส
ไม่รู้สิ
เจ็ดสิบเจ็ด
ระบบมันรวนหรือเปล่า
ตรวจไม่พบเครื่องบินข้าศึกเลย ศัตรูไม่ได้มาจากฟากฟ้า แต่พวกมันมาจากที่ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน กล้องตรวจจับความร้อนบนรถเกราะ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ จับภาพความร้อนที่ผิดปกติได้ทันที
ตรวจพบสัญญาณความร้อน
กลางลานจอดรถโรงพยาบาล
ระดับพื้น
ฝาท่อระบายน้ำหนักอึ้ง ถูกดันเปิดออกอย่างน่าสงสัย เงาดำที่เปรอะเปื้อนโคลนตมโผล่ขึ้นมา ยาวเยี้ยราวกับฝูงหนูสกปรกจากท่อระบายน้ำ มันคือทหารหน่วยพิเศษกัมพูชา ถือปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด สนิมเขอะและล้าสมัย พวกมันกราดยิงใส่อย่างบ้าคลั่งใส่หมอและพลเรือนที่ไม่มีทางสู้ เป็นการกระทำที่ขี้ขลาดตาขาว และละเมิดกฎสงครามสมัยใหม่อย่างน่ารังเกียจ พวกมันลักลอบขุดอุโมงค์ใต้ดิน ลอดผ่านแนวร้าวชายแดนอันแข็งแกร่งของเรา โดยใช้เครื่องเจาะราคาถูกจากจีน เพื่อสร้างเส้นทางเปื้อนเลือดที่เต็มไปด้วยแผนร้าย ควันดำลอยโขมงปกคลุมท้องฟ้าบดบังแสงเช้าของจังหวัดศรีสะเกษจนมืดมิด ความโกรธแค้นกำลังเดือดพล่าน ในสายเลือดของทหารกองทัพบกไทยทุกนาย ศัตรูคิดว่าการลอบกัดแบบนี้คือความฉลาด
មើលវា ឆាងទៅ ពួកគ្នា គ្មានអាគារ ស្រាចទៅ
และจะนำมาซึ่งชัยชนะแต่พวกมันทำพลาดมหันต์
នេះគ្រាន់តែគួរកទៀងធ្វើ បានហើយ ជាយភៀន
ที่บังอาจปลุกเสือหลับให้ตื่นขึ้นมาอาละวาด นี่ไม่ใช่การลุกล้ำชายแดนธรรมดา แต่มันคือคำประกาศสงครามที่ไม่อาจให้อภัย กองทัพไทยจะไม่ยอมทนดูเฉยๆ ให้การกระทำเยี่ยงผู้ก่อการร้ายนี้ดำเนินต่อไป ควันดำยังคงพวยพุ่งไม่ขาดสาย จากปั๊มน้ำมัน พี ที ที ที่ถูกเผาจนวอดวาย พื้นที่เกิดเหตุถูกปิดล้อมทันที โดยกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม เพื่อความปลอดภัยสูงสุด ห้ามใครเข้าออกเด็ดขาดยกเว้นผู้เชี่ยวชาญทางทหารระดับสูงเท่านั้น
ชุดบีรายงานสถานะ พบหลักฐานเพิ่มเติมหรือไม่
เฮลิคอปเตอร์ Black Hawk ยู เอช หกสิบ เอ็ม ร่อนลงจอดฉุกเฉิน บนลานหญ้าใกล้เคียงอย่างเร่งรีบ ผู้ที่ก้าวลงมาคือหน่วยทหารช่างหลวงจากกองบัญชาการ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม พร้อมอุปกรณ์สุดล้ำ นำทีมโดยพันเอกสมศักดิ์ดี ใบหน้าเคร่งเครียด
วันนี้มันต้องจบ
เมื่อเห็นภาพความเสียหายอันย่อยยับ
เราต้องหาจุดเข้าตรงอุโมงค์นี้ให้ได้
ภารกิจของพวกเขาคือหาคำตอบ
แต่มันเชื่อมกับท่อระบายน้ำมันซับซ้อนเกินไป
ว่าศัตรูโผล่หัวขึ้นมาจากนรกขุมไหน
ดูนี่สิ
หน่วย อี โอ ดี ได้ส่งหุ่นยนต์กู้ระเบิด Talon ไอ วี ที่ผลิตจากอเมริกา เข้าพื้นที่ กล้องความละเอียดสูงบนหุ่นยนต์ เริ่มสแกนพื้นดินทุกตารางนิ้วใน
กำลังส่ง Talon Four แล้ว
โรงพยาบาล พวกเขาพบฝาท่อคอนกรีตในมุมอับที่มีร่องรอยการถูกงัดแงะอย่างผิดปกติ
พบเขม่าวดินปืน
เครื่องสแกนสเปกโตรสโคปแบบพกพาแจ้งเตือนคราบเขม่าดินปืนชนิดแปลกปลอมทันที
เป็นบวก ข้างล่างมีใคร
นี่คือรูหนู
ขึ้นมา
ที่หน่วยคอมมานโดกัมพูชา ใช้เป็นช่องทางลักลอบเข้ามาโจมตี
เร็วเข้า
ทหารช่างไทยค่อยๆ หย่อนสายไฟเบอร์ออปติก ลงไปเพื่อลาดตระเวนดูสถานการณ์ข้างล่าง ภาพที่ส่งกลับมายังหน้าจอควบคุมทำให้บรรดานายทหารที่ศูนย์บัญชาการต้องตะลึง
นี่มันอะไรกันเป็นไปไม่ได้
ข้างล่างไม่ใช่ท่อระบายน้ำปกติ
พวกเขาอยู่ที่ไหน
แต่เป็นอุโมงค์ดินที่ถูกขุดขึ้นด้วยแรงงานคน อุโมงค์นี้ลึกถึง สิบห้า เมตร เจาะทะลุชั้นหินแข็งใต้พื้นดินชายแดน
ถูกขุดด้วยมือ
พันเอกสมศักดิ์ดิสั่งหน่วยรบพิเศษ
Tunnel Rats เตรียมพร้อม
Tunnel Rats
สวมหน้ากากแก๊ส
สวมหน้ากากกันแก๊สลงไปสำรวจ พวกเขาติดกล้องมองกลางคืน เอ เอ็น พี วี เอส สิบสี่ รุ่นล่าสุดเพื่อส่องสว่างในความมืดมิด ยิ่งเดินลึกเข้าไปเท่าไหร่ กลิ่นเหม็นอับชื้น ยิ่งโชยมาเตะจมูกจนน่าสะอิดสะเอียน ผนังอุโมงค์ถูกค้ำยันอย่างหยาบๆด้วยไม้ป่าผุพังราคาถูก ๆนี่คือเทคนิคการขุดอุโมงค์
These tunnels represent a monumental effort,
ล้าหลังยุค เจ็ดสิบ ที่ขาดมาตรฐาน
echoing the primitive struggles of the past while highlighting
ความปลอดภัย อย่างสิ้นเชิง ภายใต้แสงเลเซอร์สีเขียวของปืนเทบอร์ ความจริงอันน่าสังเวชก็ถูกเปิดเผย พวกเขาพบพลั่วและอีป้อเกรดต่ำ ถูกทิ้งระเกะระกะอยู่เกลื่อนพื้นดิน บนด้ามพลั่วมีตัวหนังสือ Made in China พิมพ์ติดอยู่แต่เลือนลางเต็มที ชัดเจนว่าฝ่ายตรงข้ามใช้เครื่องมือห่วยๆที่นำเข้ามาในราคาถูกแสนถูก ระบบระบายอากาศแทบไม่ทำงาน อากาศภายในนั้นอึดอัดและหายใจลำบากมาก มีแต่พวกบ้าระห่ำและด้อยปัญญาเท่านั้นที่กล้ามุดเข้ามาในกับดักมรณะแห่งนี้
รายงานการปะทะ
เดินต่อมาอีก ห้าร้อย เมตร ทีมลาดตระเวนก็เจอคลังอาวุธชั่วคราวซุกซ่อนอยู่ ลังกระสุนไม้เก่าคร่ำครึและเปียกชื้น ถูกวางซ้อนกันไว้อย่างสะเพร่า เมื่อเปิดฝาลังออกดูก็พบลูกกระสุน บี สี่สิบ
ไม่เสถียร
ขึ้นสนิม
ห้ามแตะต้อง
และมีดินระเบิดรั่วไหล นี่มันขยะสงครามชัดๆที่กองทัพสมัยใหม่เขาโยนทิ้งกันไปนานแล้ว แต่สำหรับกองทัพกัมพูชาสิ่งนี้ดูเหมือนจะเป็น
เจ๊ยอด
สมบัติล้ำค่า
แต่อันแปร
ที่สุดของพวกเขา ข้างๆกันนั้นมีซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปภาษาเคมอร์ ทิ้งเกลื่อนกราดไปทั่วบริเวณ สิ่งนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าวินัยทหารของฝ่ายตรงข้ามนั้นหย่อนยานและไร้ระเบียบสิ้นดี ตัดภาพกลับมาบนดินเทคโนโลยีลาดตระเวนของไทยเริ่มแสดงแสนยานุภาพให้เห็น รถเกราะวี
ตรวจสอบพารามิเตอร์
หนึ่งร้อยห้าสิบ คอมมานโดถูกส่งเข้ามา พร้อมติดตั้งระบบเรดาร์เจาะดิน
รับทราบ
จี พี อาร์ ระบบ จี พี อาร์ นี้คือเทคโนโลยีสุดล้ำ ที่นำเข้าโดยตรงจากประเทศเยอรมนี มันสามารถสร้างแผนที่ สาม มิติใต้ดิน ได้อย่างแม่นยำและไร้ที่ติ บนหน้าจอดิจิทัลภายในรถบัญชาการ โครงข่ายเส้นสีแดงฉานปรากฏขึ้น
ความละเอียด
มันดูเหมือนรังมดขนาดยักษ์
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การทำแผนที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว
ที่กำลังกัดกินอยู่ใต้ชายแดนประเทศไทย พันเอกสมศักดิ์ดิษฐ์ชี้ไปที่หน้าจอ ด้วยแววตาที่เฉียบคมและเต็มไปด้วยความดูแคลน ดูสิ พวกมัน ขุดอุโมงค์ คดเคี้ยวไปมา โดยไม่อิงหลักวิศวกรรมอะไรเลย
ดูนี่สิ
วิศวกรไทยรีบคำนวณพิกัดที่แม่นยำของโพรงอุโมงค์แต่ละจุดอย่างรวดเร็ว
ไม่มีหลักวิศวะเลย แค่
ข้อมูลระบุว่าอุโมงค์นี้ยาวกว่า สาม กิโลเมตร มุ่งตรงไปทางปราสาทเขาพระวิหาร ชัดเจนว่าผู้มันกะใช้ปราสาทเก่าแก่เป็นโล่กำบังเพื่อหลบการตอบโต้ เป็นยุทธวิธีแอบหลัง
พวกเขากำลังใช้สถานศักดิ์สิทธิ์เป็นโล่
มรดกโลกที่ขี้ขลาดและนานาชาติเคยประณามมาแล้ว โดรน Hermes สี่ร้อยห้าสิบ ของกองทัพไทยได้รับคำสั่งให้ทะยานขึ้นฟ้าทันที กล้องอินฟราเรดจากความสูง ห้า
เฮอร์มิสหนึ่งขึ้นบินแล้วกำลังดำเนินการ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์เมตร เริ่มสแกนไปตามแนวอุโมงค์ใต้ดิน ตรวจพบรูระบายอากาศจำนวนมากที่ถูกพรางตัวอย่างแนบเนียนใต้พุ่มไม้หนาทึบที่ชายแดนฝั่งกัมพูชา ภาพถ่ายดาวเทียมเผยให้เห็นการเคลื่อนไหวที่ผิดสังเกต รถบรรทุกทหารเก่าๆของจีนกำลังลักลอบขนถ่ายดินและหินออกมา พวกมันพยายามปกปิดการขุดเจาะในเวลากลางคืน เพื่อหลบเลี่ยงสายตาของเรา แต่ด้วยเทคโนโลยีดาวเทียม ที ออส สอง ของไทย ไม่มีอะไรที่จะซ่อนเร้นได้ ทุกการกระทำลับๆเลาะๆของศัตรู
เราเห็นทุกอย่าง
ล้วนตกอยู่ในกำมือของเราทั้งสิ้น ผลวิเคราะห์ดินในที่เกิดเหตุระบุว่า โครงสร้างดินอ่อนและเสี่ยงถล่มได้ง่าย หากฝนตกลงมาอย่างหนักรูหนู นี้จะกลายเป็น หลุมฝังศพหมู่ของพวกมันเอง แต่กองทัพไทยจะไม่รอให้ฝนตกเพื่อที่จะจัดการกับปัญหานี้ เรามีวิธีการ ที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งได้ผลและโหดร้ายกว่านั้นเยอะ กองบัญชาการกองทัพภาคที่ สอง
ไม่ต้องรอฝน
ได้รับข้อมูลแผนที่อุโมงค์ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว
เราโจมตี
แผนการตอบโต้ขนาดใหญ่
เดี๋ยวนี้ อ้อมไปทางนี้โจมตีตรงนั้น
กำลังถูกร่างขึ้นบนโต๊ะทลายอิเล็กทรอนิกส์ ไม่ใช่การคาดเดาที่เลือนลางอีกต่อไป ตอนนี้เรามีพิกัดแห่งความตายอยู่ในมือ พิกัด สิบสี่ องศาเหนือ หนึ่งร้อยสี่ องศาตะวันออก ตรงปากทางเข้าหลักของข้าศึกพอดี นายทหารปืนใหญ่ไทย
Grid สิบสี่หนึ่งร้อยสี่
เริ่มป้อนข้อมูลลงในคอมพิวเตอร์ คำนวณวิถีกระสุน ปืนใหญ่อัตจรซีซ่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มม เริ่มหันปากกระบอกปืนไปทางชายแดน ศัตรูคิดว่าการมุดลงดินคือความปลอดภัย
ត្រូវ ចាំទាញ ទៅមុខ ទៀត។
คือการรอดพ้นสายตาของไทย แต่พวกมันลืมไป ว่าไทย
Did you hear what happened in the mess hall yesterday?
ครอบครองอาวุธ เจาะทำลายบังเกอร์ชั้นนำของโลก ความโง่เขลาทางเทคโนโลยีจะทำให้กองทัพฝ่ายตรงข้ามต้องชดใช้อย่างสาสม เสียงหัวเราะ เยาะเย้ตอนยิงใส่โรงพยาบาล จะเงียบหายไปในไม่ช้า แทนที่ด้วยเสียงระเบิดแห่งการลงทัณฑ์ ที่จะถาโถมมาจากทั้งฟากฟ้าและผืนดิน หน่วยรบพิเศษไทยถอนกำลังออกจากอุโมงค์เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับฉากต่อไป พวกเขาไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตไปเสี่ยง ดวลปืนในท่อระบายน้ำสกปรกพังนั้น กับดักขนาดยักษ์ถูกวางเอาไว้แล้ว รอเพียงคำสั่งยิงครั้งสุดท้ายเท่านั้น
Adjusting for wind.
เจ้าพวกตุ่นโลภมากพวกนั้นจะได้ตระหนักถึงความผิดพลาดทางยุทธศาสตร์ กองทัพไทยพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยน ผลงานชิ้นเอกของพวกมันให้กลายเป็นนรกณ ศูนย์ปฏิบัติการ
We need confirmation on those coordinates immediately.
กองทัพบกในกรุงเทพ บรรยากาศ ตึงเครียดถึง
The satellite feed is buffering.
ขีดสุด
ภาวะฉุกเฉินขั้นสูงสุด
แม่ทัพภาคที่สอง ตบโต๊ะดังปังประกาศคำสั่ง
ระดมพลทุกหน่วย
เตรียมพร้อมรบสูงสุดทันที
เชื่อมโยงปลอดภัยสมบูรณ์แล้ว
คำสั่งถูกส่งผ่านระบบสื่อสารดาวเทียมเข้ารหัสไปยังทุกหน่วยรบอย่างรวดเร็ว
ส่งข้อความแล้ว
ចង្រិ ចង្រិ
ไม่มีใครดักฟังช่องทางนี้ได้โดยเฉพาะหน่วยข่าวกรองล้าสมัยของฝ่ายตรงข้ามพยัคฆ์อีสาน
ច្រិតហើយ เคลื่อนพล
กองพลทหารราบที่สามสุรนารี
เดินหน้า
ได้ตื่นจากการหลับไหลอย่างเป็นทางการ รถถังหลักออปลอตทีจำนวนมากคำรามลั่นด้วยเครื่องยนต์หนึ่ง สองร้อยแรงม้าเครื่องจักรสังหารหนักห้าสิบตันเหล่านี้เริ่มเคลื่อนพลมุ่งหน้าสู่ชายแดนแต่น่ากลัวยิ่งกว่ารถถังคือดวงตาที่มองไม่เห็น ซึ่งไทยเพิ่งติดตั้งลงไป หน่วยข่าวกรองอิเล็กทรอนิกส์ที่หนึ่งลอบวางเซ็นเซอร์ตรวจจับการสั่นสะเทือน ยู เอส นี่คือเทคโนโลยีลาดตระเวนภาคพื้นดินสุดล้ำที่นำเข้าโดยตรงจากสหรัฐอเมริกา อุปกรณ์จิ๋วเหล่านี้ถูกพรางตัวอย่างแนบเนียนให้เป็นก้อนหินหรือตอไม้พวกมันไวต่อความรู้สึกมากจนตรวจจับจังหวะการเต้นของหัวใจคนได้จากระยะไกล
ក្បាលរំសី
ใต้ดิน
អត់មានអ្នកណា ទេវា ស្ងាត់ហើយ
ทหารกัมพูชายังกระหยิ่มยิ้มย่องคิดว่าพวกมันกำลังเคลื่อนไหวอย่างลับๆพวกมันหารู้ไม่ว่าทุกย่างก้าวที่เดินไปกำลังถูกนับถอยหลังสู่ความตายบนหน้าจอศูนย์บัญชาการจุดสีแดงกำลังเคลื่อนที่ราวกับเชื้อโรคร้าย
ខ្ញុំដឹងហើយ តោះប្រាញ់ទៅ តោះ តោះប្រាញ់ ទៅ การแพร่กระจายเร็วขึ้นในภาคเหนือ
พวกมันกำลังรวมตัว ที่พิกัด X-ray
เราต้องกักกันทันทีคำเตือน
เตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีระลอกสอง
กริด
นายทหารยุทธการรายงานเสียงเรียบพร้อมชี้ไปที่แผนที่ดิจิทัลความละเอียดสูงฝ่ายตรงข้ามใช้วิทยุสื่อสารอนาล็อกเก่าครึกสัญญาณจึงขาดขาดหายหายและฟังไม่ได้ศัพท์ความล้าหลังด้านข้อมูลข่าวสารทำให้พวกมันเหมือนคนตาบอดกลางสมรภูมิยุคใหม่
รวมกำลัง ที่พิกัดเอ็กซเรย์ สบาน សួស្តី សួស្តី
ในขณะเดียวกันที่ฐานทัพอากาศโคราชเสียงไซเรนดังกึกก้องบาดหูไปทั่วฟ้านักบินระดับหัวกะทิของกองทัพอากาศไทยวิ่งฝ่าความร้อนระอุไปยังรันเวย์เครื่องบิน เอฟ สิบหก บล็อก ห้าสิบสอง รุ่นอัปเกรดมาตรฐานตะวันตกโหลดอาวุธมาเต็มอัตราศึกเคียงคู่มาด้วย ปีศาจแห่งท้องนภาแจดสามสิบเก้า Gripen จากประเทศสวีเดนเครื่องยนต์เจ็ดพ่นไฟ ทะยานพาสัตว์ร้ายโลหะขึ้นสู่ห้วงอากาศด้วยความเร็วสูงเพียงแค่สิบห้านาที พวกเขาก็ไปปรากฏตัวเหนือน่านฟ้าจังหวัดศรีสะเกษระบบเชื่อมโยงข้อมูล Link สิบหก เชื่อมต่อเครื่องบินกับกองกำลังภาคพื้นดินทันที นี่คือระดับการรบแบบเครือข่ายที่กองทัพกัมพูชาทำได้แค่ฝันถึงจากความสูง ยี่สิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ฟุต นักบินไทยเปิดใช้งานกระป๋องชี้เป้าสไนเปอร์ เอ ที พี เลนส์ออปติคอลความคมชัดสูง ล็อกเป้ารูระบายอากาศอุโมงค์ข้าศึกทุกจุด อินทรีเรียกศูนย์บัญชาการ ผมเห็นฝูงหนูแล้ว ขออนุญาตทำการกำจัด เสียงอันเยือกเย็นของนักบินดังผ่านระบบสื่อสารวิทยุ
เป้าหมายถูกล็อกขอคำสั่งเข้าปะทะครับ
อี เอช เอฟ ที่ชัดเจน ข้างล่างนั้นข้าศึกยังคงไร้เดียงสา เชื่อมั่นในชั้นดินหินหนาที่คุ้มกะลาหัว พวกมันไม่รู้เลยว่าเทคโนโลยีนำวิถีด้วยเลเซอร์ สามารถเจาะทะลุได้ทุกรอยแยก เครื่องบินแจ้งเตือนภัยล่วงหน้า สาม สามร้อยสี่สิบ เอ รี ไอ กำลังบินวนเฝ้าระวังอยู่รอบๆเรดาร์ตรวจพบเฮลิคอปเตอร์
สัมผัส
เซ เก้า ของข้าศึกสองลำกำลังพยายามเข้าใกล้ชายแดน นั่นคือเฮลิคอปเตอร์เบาผลิตจากจีนที่ติดอาวุธน้อยและบินเชื่องช้า Gripen ศูนย์หนึ่ง ไล่พวกมันกลับไป หรือยิงให้ร่วงถ้ากล้าลุกล้ำน่านฟ้า เครื่อง Gripen เอียงปีกเผยให้เห็นขีปนาวุธ ไอริส ที มิด ยู ที่น่าเกรงขาม ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของ Gripen ทำให้เรดาร์ฮอข้าศึกตาบอดทันที นักบินกัมพูชาตื่นตระหนก เมื่อได้ยินเสียงเตือนถูกล็อกเป้าดังลั่นห้องนักบิน พวกเขารีบหักหัวกลับหนีตาย ทิ้งเพื่อนร่วมชาติที่ติดอยู่ในอุโมงค์ให้เผชิญชะตากรรม เป็นความขี้ขลาดตาขาวตามฉบับที่หน่วยข่าวกรองไทยคาดการไว้ไม่มีผิด
ได้รับภารกิจยิง
บนพื้นดินหน่วยปืนใหญ่ซีซ่า เริ่มรับข้อมูลพิกัดการยิงจากเครื่องบิน คอมพิวเตอร์คำนวณวิถีปรับมุมปากกระบอกปืนอัตโนมัติด้วยความแม่นยำระดับมิลลิเมตร ไม่จำเป็นต้องมีผู้ตรวจการหน้า เทคโนโลยีดาวเทียมจัดการให้เบ็ดเสร็จ ศัตรูฝั่งตรงข้ามกำลังพยายามใช้จรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงตอบโต้ แต่รถยิงจรวดยุคโซเวียตพวกนั้น มันเกาะคร่ำครึและขาดความแม่นยำ กระสุนของพวกมันตกกระจัดกระจายในป่า ไม่ระคายผิวทหารไทยแม้แต่น้อย เหล่า นายพลไทย
Zoom in on grid reference Charlie nine.
เฝ้าดูสมรภูมิ
What is the status of that convoy?
ผ่าน หน้าจอขนาดยักษ์ที่กรุงเทพ
Satellite imagery confirms heavy resistance.
เวลาดีเดย์ใกล้เข้ามา
We are engaging it.
แล้ว ช่วงเวลาชี้ชะตาของผู้รุกรานมาถึงแล้ว เตรียมเริ่มปฏิบัติการงูหลามล่าหนู อนุญาตให้ใช้อาวุธหนักเต็มพิกัด เครื่องจักรสงครามเริ่มเคลื่อนไหวเตรียมส่งคำสั่งโจมตีพวกนักขุดอุโมงค์ เวลา สิบโมงตรง กองทัพบกสั่งเริ่มปฏิบัติการงูหลามกวาดล้างเป้าหมายทันที กองพันปืนใหญ่เปิดระบบ ดี ที ไอ หนึ่ง กรัม ยิงจรวดนำวิถีแม่นยำสูง จรวดขนาด สามร้อย มม พุ่งทำลายปากทางเข้าอุโมงค์ฝั่งกัมพูชา เสียงระเบิดดังซอนนั่นปิดตายทางหนีของข้าศึกไว้ใต้ดินอย่างสมบูรณ์ หน่วยรบพิเศษ เก้าสิบ เริ่มปฏิบัติการสังหารด้วยถังอัดอากาศเชื้อเพลิงพิเศษ ท่อส่งก๊าซถูกสอดเข้าไปเพื่อสูบหมอกมรณะลงสู่ใต้พื้นพิภพ ก๊าซไหลซึมทุกซอกมุม
ចង់ជិន
ทหารข้าศึกแตกตื่นแต่ไร้ทางหนีรอด ผู้บัญชาการสั่งจุดระเบิดประกายไฟทำปฏิกิริยาเผาไหม้ออกซิเจนทันที อุณหภูมิพุ่งสูง สามพัน องศา พายุเพลิงหลอมละลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า การระเบิดสร้างสุญญากาศ ดูดอากาศออกจากปอดของศัตรูจนฉีกขาด อุโมงค์ยุบตัวลง ควันดำพุ่งขึ้นจากรูระบายอากาศ เหมือนปล่องนรก กองพันทหารม้าเคลื่อนพลด้วยรถถัง Oplot ที บดขยี้พุ่มไม้พรางตา รถรบสไตรเกอร์ บรรทุกทหารราบเข้าเคลียร์พื้นที่ซ้ำอย่างรวดเร็ว ศัตรูที่เหลือรอดพยายามยิงโต้ตอบ แต่กระสุนทำอะไรเกราะไม่ได้ ป้อมปืน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มอมอ ล็อกเป้า ยิงกระสุนทำลายรังปืนกลจนสิ้นซาก ฝูงบิน เอฟ สิบหก บินวนเหนือท้องฟ้า ประกาศชัยชนะด้วยเสียงคำรามกึกก้อง ภาพมุมสูงเผยความเสียหาย รถบรรทุกและฐานทัพถูกถล่มราบคาบ ทหารช่างเริ่มสูบคอนกรีตปิดปากอุโมงค์ฝังศัตรูไว้ใต้ดินถาวร ธงชาติไทยถูกปักลงบนซากปรักหักพัง โบกสะบัดทาลมยามบ่าย ปฏิบัติการงูหลามล่าหนูจบลงด้วยชัยชนะทางเทคโนโลยีที่เหนือชั้น ฝ่ายตรงข้ามได้รับบทเรียนราคาแพง ว่าอย่าริอาจล้อเล่นกับกองทัพไทย เมื่ออาทิตย์ตกดิน ควันจางหาย ความสงบที่แท้จริงกลับคืนมา ผู้ที่คิดร้ายต่อโรงพยาบาล บัดนี้ถูกฝังอยู่ใต้คอนกรีตหนาทึบ เทคโนโลยีทันสมัยได้บทขยี้สงครามกองโจรที่ล้าหลังอย่างราบคาบ เราไม่เริ่มสงคราม แต่พร้อมจบมันด้วยอำนาจการยิงสูงสุดเสมอ กำแพงอิเล็กทรอนิกส์จะถูกสร้างขึ้น ตรวจจับทุกการบุกรุกแนวชายแดน นี่คือคำเตือนสุดท้าย
ห้ามข้ามเส้นนี้อีก
อย่าดึงพลเรือนเข้าสู่เกมการเมืองสกปรก หากคิดลองดีอีกครั้ง
ห้ามข้ามเส้นนี้อีก
เราเตรียมขุมนรกไว้ต้อนรับพวกคุณแล้ว กองทัพบกไทยเชี่ยวชาญทันสมัยและไร้เทียมทาน ปกป้องอธิปไตย